สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายของยายตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี พี่น้องหมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี เป็ดน้อยคำหล้าเพชรลำเพลินทุกๆคนค่ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะมาทำคลิปตอนเย็นทีเดียวเลยนะคะ เป็นหวัดค่ะพี่น้องในเสียงยังเอ็กโคอยู่เลยค่ะ เป็นหวัด กินยาลดน้ำมูกแล้วก็ ง่วง ก็เลยนอนหลับสนิทไปเลยนะคะ พี่น้อง อ่า ตอนกลางเว็นนะคะ หลับตื่นมาโอเกือบบ่ายอะพี่น้อง อืม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ มื้อนี้ขึ้นหัวข้อว่าผู้ชายคนนี้เขาคือใคร นะคะ เออ เขาคือใครมาติดตามนะคะ แต่ก่อนที่จะไปติดตามว่าผู้ชายคนนี้เขาคือใครนะคะ เฮามา เบิ่งอีหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าแสนสี่แล้วนะคะพี่น้อง อืม เอา ดันต่อซอยกันเด้อค่ะเด้อ นี่เก้าแสนสี่แล้ว เป้าหมายของเราทุกๆคนก็คงจะรู้แล้วเนาะที่หนึ่งล้านวิวนะคะพี่น้องภายในก่อนวันที่สองนะคะ ที่เราตั้งใจจะฉลองกันล้านวิวขอบหอบฝันข้ามโขงนะคะ เพื่อฉลองใน อี พี หก ไลฟ์กลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้อง คิดว่าได้แน่นอนค่ะ แต่เมื่อคืนนี้เบิ่งไลฟ์อาจารย์โซเกษตรวิสัยเนาะ เพื่อนก็อยากได้มื้อนี้วันอังคารล้านแตกเนาะ มันเป็น มันเป็นเคล็ดอย่างของเพื่อนนี่ล่ะ ถ้าได้ก็ดีเพื่อนก็ว่าเนาะ ยายตุ้มก็อยากให้เพื่อนได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้วิวมันค่อนข้างจะขึ้นช้านะพี่น้องเนาะ อืม ก็บ่เป็นอย่างเด้ออาจารย์ซอเด้อ จังใดก็ได้อยู่แล้วล้านวิวอ่ะ ก่อน อี พี หก ในวันที่สองกันยายนนี้แน่นอนค่ะ มื้อนี้บ่ได้กะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ได้เนาะ ขึ้นมื้อละหมื่น สองหมื่นวิวนะคะ พี่น้อง ก็ยังยายตุ้มก็ยังดันอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ เอาบัดนี้ เรามาคุยว่าผู้ชายคนนี้เขาคือใครเนาะพี่น้องเนาะ
ที่นี่อยากได้แผงหลังเต็ม
อืม
แผงหลังเต็มก็บ่ได้ยากพี่น้องแค่เพิ่มอีกหกขา
แก้วเพิ่ม
ฟังละสามขา
ฟังละสามขาก็เต็มแล้ว
ครับอ่าก็จบครับคือคือคือบ่ได้มีปัญหาอ่าคือเขาก็ถึงครับหนึ่งสอง อ่า สามสี่ห้า แต่สมมตินี่เขาเขาตั้งสี่เขาตั้งใจสี่ขาแค่ว่าเขามาเพิ่มอีกครับ เขาเพิ่มขากลางขึ้นอ่าคือจบครับอ่าเพิ่มอีกสามขา ตอนนี้ก็เพิ่มอีกสามขาครับเป็นหกขาครับแต่แต่แผงจอน่ะก็เต็มอยู่แล้วมั้งล่ะอ่า อ่าเป็นหกขาพี่น้องแล้วก็มาเพิ่มท่านี้แน่ครับ อยากผ้าสีพี่น้องพอดีลืมมาจากไปที่ไรสดเข้าก็ต้องมาเก็บสีกันอีกเพราะว่า อ่าพ่อบางหันของนั้นท่านเรียนก็ เก็บไปหาวิธีไงเนาะ
ครับ
หาวิธีไรไรสดหาวิธีไงเฮาแต่ว่าวันที่สองเจอกันแน่นอนตรงนี้ แม่นปะ
เอากับมองนี่แล้วเฮ็ดให้พี่น้อง
โอ้ยมองหนีไปที่นี่เออมองหนีไปที่นี่พี่น้อง ซื้อบัตรได้พี่น้องเด้อซื้อบัตรบัตรเท่าไหร่ก่อน
แม่น ร้อยเก้าสิบเก้าพี่พี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า โอ
ร้อย้บ่ร้อยสิบเก้าคะแนน
โอ้ร้อยสิบเก้าคะแนนโอ
แม่น้
คือบ้านแม่นกสิมากก่อน
เอากับแม่นกแล้วแม่นกน้อยอุไรพร
ปาดโอ้แม่นกน้อยอุไรพรบ่โอ้โอ้ไปยืมเล่าแม่แม่นกก็ได้เล่าก็ใจดีเด้แม่นกเล่าใจดี
แม่น ว่า เจ้าก็เคยไปอยู่น้ำแม่นก่นี่
แม นสร้างสุขไปน้อง
ว่า อยู่น้ำไผ
สร้างสุขอยู่น้ำไผ่เอาพี่น้องเอาสร้างสุขไปน้ำไผ่ก่อน
ตั้งไปติดตามอยู่ในคลิปเจ้า
เออ
เออในไลฟ์เจ้าเออต้องให้
ก่อนที่สร้างสุขที่เขามาอยู่วงการหมอลำเนี่ย สร้างสุขไปอยู่วงไหนมาก่อนเออพี่น้องเปรตเวทีไหนก็บ่เคยได้ที่จะมีวงนี้วงแรกเป็นสร้างสุขที่
เอ็นนะ
ที่แบบว่าเรียนว่าไปที่เอาหนึ่งสองไทยเออ
เอาพี่น้องเบิ่งติดตามเบิ่งตื่นเต้นนำ
ไอ้พี่น้องติดตามครับ
เออ
ค่ะ ก็ได้เห็นแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะตัวอย่างคลิปนะคะ จากช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะพี่น้องว่า ผู้ชายคนนี้เป็นใคร นะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เป็นช่าง ทำเวทีของหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลที่แล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ในฤดูกาลที่สามปีนี้ที่จะไปกับเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องช่างซุกเปลี่ยนไผ่นะคะ ถ้าเป็น เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินรุ่นบุกเบิกจะฮู้นะคะว่าช่างซุกเป็นไผ่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ๆนะคะที่ยัง ยังยังไม่รู้ยังมาติดตามมาติดตามใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวตุ้มก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะสำหรับท่านที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังฟังไปนำกันอีกก็ได้นะคะพี่น้องเนาะ ช่างสุกนี่เพื่อนเป็นช่างทำเวทีนะคะ เพื่อนมีความสามารถมากนะคะพี่น้อง ถ้าขึ้นชื่อว่าช่างสุกแล้วก็คือสบายใจได้ในเรื่องการตั้งเวทีเก็บเวทีทันเวลา อ่าหมอลำอ่า เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินรุ่นบุกเบิกนี่จะรู้ดีว่า ปีแรกกับปีที่สองฤดูกาลแรกกับฤดูกาลที่สองนี่ เอฟ ซี นี่สิลุ้นอันดับหนึ่งเลยคือลุ้นนำเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้อง โอ้ยหายใจ ลุดหายใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะแต่ละ อี พี ถ้าได้ไปแสดงงานเจ้าภาพนะคะเพราะว่าอย่าง หนึ่งคอนวอยมีน้อยสองทีมคอนวอยไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ก็คือ ไม่ค่อยรู้งานนะคะบางคนก็เข้ามาใหม่บางคนก็อายุมากแล้ว อุปกรณ์ต่างๆอัน เหล็กท่อนใดสิเข้ากับเหล็กท่อนใดขึ้นสั้นอะไรอย่างบัดนี้ยังไม่มีความชำนาญนะคะ แล้วก็มีน้อยนะคะพี่น้อง อันติดตั้งเวทีแต่ละครั้งนี่โอ้ย เอฟ ซี ใจสิรูปสิขาดนะคะพี่น้องปัญหาเรื่องเวทีนี่แบบมาคู่กับหมอลำเพชรลำเพลินเลยค่ะพี่น้องในฤดูกาลที่หนึ่ง และฤดูกาลที่สอง พอหลัง หกเดือนหลังของฤดูกาลที่สองนี่ได้ช่างซุกมาซอยนะคะพี่น้อง โอ้ ทุกอย่าง แบบ มันโล่งมาเลยนะคะพี่น้องโล่งแบบช่างซุกนี่แบบ มืออาชีพจริงๆนะคะ เพิ่นผ่านมาหลายหลายหมอลำหลายวงแล้วค่ะนะอยู่กับวงนั้นวงนี้วงใหญ่ๆวงเสียงอีสาน วงสาวน้อยก็อยู่หลายปีนะคะอยู่กับผู้ใหญ่บ้านมาหลายปีนะ หมอลำวงเก่าที่ที่ผู้ใหญ่บ้านแยกวงออกมานี่อยู่หลายปี เพิ่นก็สนิทกันเนาะฮู้ใจกัน ก็มามาฤดูกาลที่สามนี่ยายตุ้มก็สบายใจแล้ว เอฟ ซี รุ่นบุกเบิกก็สบายใจแล้วได้ช่างซุกไปนำหมอลำเพชรลำเพลินเรื่องเวทีนะคะ เชื่อมือของ ช่างสุกได้ขนาดเล่นอยู่อันหมอชิดกรุงเทพนะพี่น้องเนาะแล้วมาเล่นอยู่ภาคอีสานหกร้อยกิโลเมตรคิดเบิ้งพี่น้องทัน สามารถตั้งเวทีทันน่ะช่างสุกฝีมือแบบสุดยอดอีหลีนะคะพี่น้องเออ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ๆนะคะอันนี้คือคร่าวๆสำหรับถ้าใครอยากรู้ประวัติแบบละเอียดของช่างสุกนะคะก็เข้าไปเป็นอ่า เอฟ ซี เพิ่นเด้อเพิ่นเปิดช่อง YouTube แล้วนะคะชื่อช่างสุขสายจวดนะคะเวลาเพิ่นขึ้นไล่ขึ้นอย่างก็เข้าไปคุยนำช่างสุขก็ได้ถามเพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นไผมาจากไสนะคะ แต่ว่าช่างสุขนี่คือถ้ามากับเพชรลำเพลินปีนี้ก็คือเรื่องเวทีหายห่วงเลยตัดปัญหาไปได้เลยนะคะนะคะขึ้นหัวข้อว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะคะและหัวข้อวันนี้นะคะ ก็อีกหัวข้อนึงก็คือคำหล้าหายไปไหนนะคะ <laughs> เอฟ ซี นอนบ่หลับเด้อเมื่อคืนคิดว่าหลายๆคนเนาะ เอฟ ซี เป็ดน้อย ตามหาเป็ดน้อยทั้งวันไปไหนไปไหน อ่าแต่ละช่องขึ้นไลฟ์ก็ถามหาเป็ดน้อยไปไหนเป็ดน้อยไปไหนคำหล้าไปสายไปสายนี่คือคำถามทุกช่องที่ขึ้นไลฟ์เมื่อวานนะคะได้คำตอบแล้วนะพี่น้องเนาะ เข้าไปดูนะคะในช่องคุณย่าสุภาพนะคะเมื่อเช้าคุณย่าขึ้นไลฟ์แล้วทุกๆคนก็จะได้เห็นหน้า เป็ดน้อยคำหล้าแล้วเนาะว่าเพื่อนไปใส คำตอบอยู่ในช่องคุณย่าเด้อพี่น้องเด้อเออ คือสิ <laughs> สบายใจแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะอันเป็ดน้อยก็ได้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเจอกันแค่นี้แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นหวัดเห็นว่าเสียงยังขึ้นจมูกอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ มาพบ เอฟ ซี ก็ได้คลิปเดียวค่ะมื้อนี้ สามอ่าพอพอได้ซาวขึ้นฮอต เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะ ก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงโชคหมั่นร่ำรวยนะคะมื้อนี้ยี่สิบ สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งใกล้เลยเด้อค่ะเนาะ ฟันไผ่ฟันดีไผ่ดวงดีกะขอให้โชคดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดดีพูดดีทำดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเห็นแต่สิ่งดีๆเด้อเห็นบอกแม่พรเห็นหรือยังคะพี่น้องเมื่อวานแม่พรไปไหนมา เอฟ ซี ทุกคนคงได้ติดตามไลฟ์สดของแม่ยายเจ้ยไลฟ์สดช่องหลักได้ดูคลิปแล้วว่าแม่ พร ภิรดีไปไหนมานะคะ วันนี้สิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อยายตุ้มเจอมากับตัวเองแล้วนะคะยายตุ้มไม่ได้งมงายนะคะยายตุ้มก็เชื่อ ในสิ่งที่ควรเชื่อนะคะบางอย่างงมงายยายตุ้มก็ไม่นะคะแต่บางอย่างที่เรามองไม่เห็นพิสูจน์ไม่เห็นนะคะอย่าลบหลู่คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อหลับฝันดีนะคะคืนนี้ได้เห็นหน้าเป็ดน้อยแล้วทุกๆคนคือสินอนรับแล้วนะนะคะเนาะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชายเจ้าชู้นี่น้อ หลอกจับหลอกจ้อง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 ได้จองแล้วอายบ่ปา เห็นมีเมียน้อยเมียใหญ่มากมายเข้ามา บ่เห็นใบหญ้าจากเทือลองเบื่อแล้วเด้อ
พรุ่งนี้ไม่เดิน